ไปแล้วจ้า ไปลุยกันเลยทุกคน รีบกลับบ้านกันเถอะ โอ้ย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  จังหวะสะดุดอีกแล้วเกียร์รถ แหม่ เป็นให้มันได้ทุกรอบสินะ จะรอดไหมนี่ โอ้ยโย แอะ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  หยุดเลยหยุดเลย ขับไปดิพี่ขับไปขับไปขับไป เร็วอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านแล้ว อืมเกียร์แม่งค้างตลอดเลย เอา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  โถพี่จะแซงก็ไม่แซง ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่แท็กซี่พี่แท็กซี่เอ้ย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  มาดิครับ ไปพี่ไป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 เออไปไปเลยไปเลย อย่างนั้นดี ขอเบี่ยงทีนึงเออ รีบมากบอกเลยรีบมากอยากกลับบ้านแล้ว โอ้โห ขนาดไฟแดงไฟเขียวยังเปิดทางให้คิดดูแล้วกันนะครับ บิดไปเลยดูละหาน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเบี่ยงแบบนี้อย่าเบี่ยงแบบนี้ไม่ดีเลยไม่น่ารักเลยใจหายแวบเลยนะ โอ๊ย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  เหมือนอะไรจะหล่น ไม่มีอะไรหล่นใช่ไหม
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a latch it. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
โอ้ยรีบรีบรีบมากอยากกลับบ้านหิวข้าว
Get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around.
โอ้ยโอ้ยเวฟเวฟเวฟอย่าทำอย่างนั้น ดูซ้ายดูขวาด้วยเวฟ อันนี้อีกคันนึงอีกแก
She's a latch, yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe
ใจเย็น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  คนอื่นเหรอตัวเราเนี่ยแหละใจเย็นโอ้โห
If you get what I am saying, and they say that she's not easy, no, she's really
<coughs> เจ็บคอแล้วนะเจ็บคอแล้วนะ
And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
ปาดซ้ายทีปาดขวาที
Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
เฮ้ยข้างหน้ารถติดปะเนี่ย เฮ้ยติดอยู่อ่ะ
That body, baby, show me.
แท็กซี่อย่าเพิ่งเบี่ยง ข้าพเจ้าขอเบี่ยงก่อนโอเคขอบคุณครับ
I want that body, baby, show me.
โหรีบมากบอกเลยรีบมาก โอ้โหสวัสดีแก๊ปไม่รู้ใช่แก๊ปเปล่าแก๊ปไว้ก่อนแหละเห็นอะไรอยู่ข้างหลังแก๊ปไว้ก่อนอ่ะ
Good when you're undressed. I heard you like to get away.
โหเลิ่กลั่กมากตอนนี้เลิ่กลั่กมากมองซ้ายมองขวาเลิ่กลั่กมากบอกเลย
I heard you had a couple boyfriends. I heard they
ยังไงยังไงแท็กซี่ขับไปขับไป เออถ้าไม่ขับไปก็เบี่ยงหลบไปโอเคขอบคุณครับ
Yeah, they say she's too hot. They say she's too
โอ้ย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  เบี่ยงแบบนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะ โอ้โหกูนี่เสียงตอแหลตอแหลมาก ไปพี่ไป อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว จวดไปเลยพี่จวดไปเลย อื้อหือหือเลิ่กลั่กมากตอนนี้เลิ่กลั่กมากบอกเลย หิวข้าวด้วยเนี่ยบอกเลยหิวข้าวมาก อุ้ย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 ซาเล้งซาเล้งใช่ใช่ซาเล้งป่าวะ เอาละหมดเวลามันแล้วทุกคน พอรถติด ไม่กล้าขับเร็ว กลัว มันอันตรายนะไม่ดีนะตรงไหนเร็วได้เราก็เร็ว ตรงไหนเร็วไม่ได้เราก็ต้องเร็วเอ้ยไม่ใช่ตรงไหนเร็วไม่ได้ก็ไม่เร็วเออ พูดอย่างนี้ดีกว่าเออ ตรงไหนเร็วเร็วไม่ได้ก็ไม่ต้องเร็วดิไปเร็วทำไมอ่ะเออ เอาดิเอาดิเอาดิเบี่ยงดิเอาดิเอาดิเอาดิชนนะอ่ะชนนะชนกูนะชนกูนะ ชนกูนะเออ จะเบี่ยงอย่างเดียวเลย เฮ้ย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 หลบหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยเรามาทางนี้เราคิดถูกไหมเนี่ย เราคิดถูกแล้วใช่ไหม ฮะดูแล้วทางคิดไม่ถูกว่ะไปทางนี้ดีกว่า ตามคันหน้าไปเลย สวัสดีครับไม่รู้ว่ารถคันอะไรแต่รู้ว่าสวัสดีครับเจ็ดกอไก่โอ้โห ไม่ใช่เจ็ดกรด้วยโอ้ชื่อเดียวกันเลย รถเราก็เจ็ดกรอเหมือนกัน ก็คือกรนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ทุกคน พ่อมาเต็มเลย หรือยังไงกันครับเนี่ย โอ้สวยจวด
Okay.
อย่างจวดเลยลูกพี่ อยากยกนิ้วให้นะแต่มือไม่ว่าง กำคลัตช์อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับคันนี้ไม่รู้อะเราจะตามนาย เราเชื่อใจนายเราเชื่อว่านายไปได้แต่เราไปไม่ได้ อืม อะไรวะ เขาไปได้เราก็ต้องไปได้สิเออเฮ้ยอันนี้จะไปไม่ได้ละ เพราะว่าติดคันข้างหน้าอยู่เนี่ยแหละโอ้โหเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น โอ้โหสุดจัด กระเป๋า โอ้โหทุกคนเห็นไหม โอ้โห กระเป๋านี่คือแบบสีแบบโพนี่มาก ใช่ไหมแบบนี้เขาเรียกโพนี่ใช่ไหม โอ้โหกระเป๋าสีฟุ้งฟริ้งสุดๆ โอ้โหสุดยอดอะคนคนนี้ สุดเกิน โหดเกินนะครับอ้าวฮ่าฮ่า อยากจะทำความรู้จักเหลือเกิน ดูล้อเขาดิทุกคนสวยมากเลยมันกลม แบบ โอ้โห ว้าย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  เบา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  ทุกคนคิดว่าเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นผู้ชายที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนเป็นผู้ชาย เอ๊ยยังไงวะ สรุปเขาเป็นใคร ใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรเข้าตา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสะบัดสะบัด มีแฮนด์สะบัดเล็กน้อยถึงปานกลาง อือหือทุกคนดูสิ ดูความ smart เฉียบเท่ของเขาสิอะไรวะ smart เนี้ยบเฉียบปาร์ตอะไรวะเขาเขาต้องพูดยังไงวะเฮ้ยเล่นไม่เป็นว่ะเล่นมุกนี้ไม่เป็นว่ะ โอ้โห สุดว่ะ เฮ้ยสเตอร์เขาเป็นสีแดงด้วยนะน่ะ ใช่ปะ ใช่ปะหรือว่าเราดูผิดปะ เห็นปะสเตอร์เขาเป็นสีแดงอ่ะแล้วโซ่เขาที่เงาวิ้งเลยอ่ะ เพราะเนี่ยมันโดนแสงไฟอ่ะเห็นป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 ะเนี่ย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  เขาโดนแสงไฟนะมันแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่สเตอร์แต่เป็นล้อล้อแดงเหรอ ล้อแม็กสีแดงเว้ยโอ้เฮ้ยสวยว่ะ สวยเกินอ่ะ รถรุ่นไหนวะเนี่ย อืม หรือว่าจะเป็น จี เอส เอ็กซ์ วะ เออ ใช่แน่ๆเลย จี เอ็กซ์ เอส พันแน่ๆเลยทุกคน มั่นใจมาก ผมว่าใช่ว่ะ มันคุ้นมากเลยนะเว้ย ต้องลองขับตามไปดูถ้าเกิดทันนะ อะไรกันครับเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงทันก็แปลกแล้วมึงดูมันขับดิ ไอ้เหี้ยกูแค่ร้อยห้าสิบ ไม่เป็นไร ด้วยใจรักเราจะไปให้ถึง เฮ้ย เฮ้ย skill เราก็ไม่หยอกว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอืม เฮ้ยตัวพันแล้วไงอะครับก็ตามมาทันนะครับ ก็พอซอกแซกได้อยู่อะครับ เฮ้ยทักษะเราก็ไม่เลวนะครับเฮ้ย นี่เราก็สายมุดเหมือนกันนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยคันนี้ไม่น่ารักเลยไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด ไม่ดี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  เดี๋ยวยึดใบขับขี่ซะดิโชคดีนะเราไม่ใช่ตำรวจ แต่เราเป็นตำรวจต่างหากเฮ้ย นี่อีกคันหนึ่งทำไมถึงไม่ชอบขับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแล้วเปิดไฟเลี้ยวกันน่ะ เออดีแต่ว่าเขามึงก็เหมือนกันแหละเออเออเออกูลืมอ่ะขอโทษ พี่เอ็นไปหน่อย เออมึงไม่ต้องพูดถึงเป็นอย่างนั้นไม่ต้องพูด เว้ยรถเขาคันงามจริงวะเฮ้ย ดูตอนแรกก็เหมือนเออสีดำไม่สวยนะ ทำไปทำมาเออสีดำก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย สีมันคมเข้มดีอ่ะ เฮ้ยดูดิ เราจะตามนาย เราจะตามนายไป แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าเราไปได้เปล่า แต่เราก็จะไปเท่าที่เราจะไปได้ แต่ถ้าเกิดถึงบ้านเราแล้วเราขอจากลากันก่อนนะเพื่อนนะ เราคงไม่ได้ไปกับนายอ่ะ โหยสุดยอดมากเลยอ่ะค่ะพี่ เฮ้ยทุกคนคิดว่าเขาเหล่หาเราปะวะ เขามองกระจกข้างเหล่หาเราใช่ไหมอ่ะ ใช่ปะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเขาต้องเหล่แน่ๆเลยเว้ยหรือว่าเขากำลังสนใจเราวะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย แค่ขับตามก็สนใจได้อ่ะเฮ้ยอะไรกันครับ ไม่ใช่เขามึงคิดไปเองสุดท้ายเขาเป็นได้แค่พี่น้อง อืมวาซาน อะไรวะเนี่ยพูดคนเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ยเราคงต้องจบกันเพียงแค่นี้นะ อาจจะมาเฮ้ยเขาไปทางเดียวกับเราอ่ะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันผมลิขิตขีดเขียนแท้ๆ เฮ้ยเอาไม่ใช่ว่ะเขาไปของเขาว่ะ บายบาย อืมสุดยอดเลยพี่
Okay.